นะขอไปหน่อย ห่วย มันจะชนกูไหมล่ะ นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆเช่นเคยนะนะครับวันนี้ก็ มาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะนะครับนู่นนะครับหมายด้านหลังเลยนะครับเป็นหมายป่าบัวนะนะครับ ข้างล่างป่าบัวนู่นนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะนะครับ จะตีเลาะขอบนะครับขอบข้างๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ มาติดตามชมดูนะครับว่าผมจะปิดเกมกี่ชั่วโมงนะสำหรับวันนี้นะครับก็เข้าหมายมาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผมจะหาตัวได้กี่แต้มนะครับมารอติดตามชมกันดูนะครับ ที่สำคัญนะต้องเดินลุยตรงนี้เข้าไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปียกก็ไม่ได้ตัวนะหมายแถวนี้นะครับอ่ะลุยกันเลยนะครับ จะเดินเลาะไปตามขอบๆนะนะครับฝั่งขวามือนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับถึงนู่นเลยนะนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเจอตัวนะ ก็ยังมีคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเป็นคลองหมดนะครับเวลาน้ำมันแห้งหมดนะครับข้างล่างมันก็จะเป็นคลองนะฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองนะครับตามต้นไม้นะที่เพื่อนเห็นอยู่ไกลนู่นนะ มันก็จะเป็นคลองยาวนะครับ เราก็ ปลามันก็จะลงมาอยู่ในคลองนะเราก็ตามไปตกมันอยู่ในคลองนะครับ ก็ เปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ก็ มีคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ การตกปลาช่อนนะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับก็จะไม่ตี ตื้อมากมายนะเพราะว่า มันจะเสียเวลานะครับก็ตีสุ่มไปเรื่อยๆนะ ตี จุดละ สองสาม ไม้ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับก็ขยับเลยนะ มีตัวก็กัดนะ ไม่มีก็ ช่างมันนะ <laughs> ปล่อยมันนะครับ ไว้มันโตนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ มีแต่ หมายสวยๆเลยนะ <laughs> นะครับ จะมีปลาไหมล่ะนะ นะครับ ต้องบอกว่าหมายสวยจริงๆนะ ปลามีไม่มีไม่รู้นะครับ ก็มาดูพร้อมกันนะ ถ้าเจอตัวก็ได้คลิปให้เพื่อนดูนะ ถ้าไม่เจอตัวก็แห้วนะ นะครับมีอยู่แค่นั้นนะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ออกตกปลาทุกวันก็ไม่ใช่ว่าจะได้คลิปทุกวันนะครับ บางวันปลาไม่กัดนะ ก็กลับบ้านมือเปล่านะครับแห้วนะก็ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็กลัวเพื่อนคิดถึงนะนะครับผมก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะนะครับ คุณลุงแก จ้ำเอาจ้ำเอาเลยนะ <laughs> รีบไปใส่เบ็ดนะ ก็ใส่เบ็ดใส่ตะข่ายนะครับ ตามธรรมดานะครับสำหรับชาวบ้านแถวนี้นะ เจอตัวแล้วนะ น่าจะมีไซส์นะตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับเป็นปลาช่อนนะ เหมือนหงอยๆนะตัวนี้นะครับไม่ค่อยดิ้นนะ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ หนึ่งแต้มนะ ไซส์สวยๆนะครับ ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ กัดเหมือนปลาตัวเล็กเลยนะครับ ก็ไซส์ประมาณ สี่ห้า ขีดประมาณนี้นะครับ สองตัวโลนะนะครับ มันหมานอีกแล้วนะครับเหยื่อที่ใช้ก็กบยางเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวสีส้มนะครับเหมือนเดิมนะครับสีส้มมันหมานนะ นะครับปลาช่อนมันชอบสีส้มนะนะครับ <laughs> นะครับถ้าผมไม่คิดไปเองนะครับ อ่ะนะครับก็ รอดแห้วนะ <laughs> นะครับ มีคลิปเพื่อนๆดูแล้วนะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ รอดแห้วแล้วนะได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมดูต่อไปนะครับว่า จะเจอตัวอีกไหมนะผมคิดว่าเป็นปลาตัวเล็กนะ <laughs> กัดแป๊บเดียวนะครับ มาวัดมาแน่นๆเลยนะ เดี๋ยวลองขยับไปฝั่งนู้นดูนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเน้นตีตามขอบคันนานะนะครับแล้วก็ตามป่าบัวนะนะครับแปลงนู้นนะครับก็สวยนะนะครับ ก็ประมาณมีประมาณสองแปลงนะที่สวยๆนะครับฝั่งนู้นเลยนะครับไปไปกันเลยนะครับ ไม่แห้วแล้วนะครับ ก็ได้คลิปมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมีความสุขเท่า ตกปลาได้ตัวนะครับแล้วก็สุขยิ่งกว่านั้นก็มีคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีความสุขนะก็ กดติดตามนะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญนะ <laughs> สำคัญยิ่งกว่าได้ปลาอีกนะครับ ก็ทุกๆวันนะครับที่เข้ามาดูคลิปตัวเองนะนะครับเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าดีใจมากนะครับ ที่มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดถูกใจให้นะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะ นะครับ มากดติดตามนะครับวันละคนสองคนนะครับ มีความสุขนะนะครับ ในการทำคลิปตกปลาแล้วก็ มีผู้ติดตามเรื่อยๆนะครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับเป็นความสุขนะครับ ความสุขในการได้ตกปลานะครับ แล้วก็ความสุขในการ ได้ถ่ายทอดนะนะครับ ได้พาเพื่อนๆมาชมดูหมายนะครับสวยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ต่างจังหวัดเหมือนผมนะ นะครับ เข้าไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับก็ เห็นแต่ตึกราบ้านช่องนะนะครับ อยู่ในป่าปูนนะครับ เผื่อเข้ามาชมคลิปผมนะเห็นธรรมชาตินะครับเห็นทุ่งนานะครับเห็น ภาพบรรยากาศน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำสวยๆนะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆเห็นแล้ว น่าจะคันไม้คันมือนะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตกปลาเหมือนกันนะครับ เห็นแล้วน่าจะ อยากกลับบ้านเลยนะ <laughs> นะครับ อยากกลับบ้านมาตกปลานะครับ ก็ถือซะว่าผมเป็นตัวแทนนะ <laughs> มาตกให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ อ่ะก็พูดมากอะครับ <laughs> เจ็บคอเหมือนเดิมนะ ก็ตกปลาไปด้วยพูดไปด้วยนะเหนื่อยนะ นู่นนะ ปลาช่อนนะครับกัดอยู่ขอบคันนาเลยนะ น้ำกระจายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ตีไปเรื่อยๆนะเจอตัวแล้วนะตัวหนึ่งนะครับอยู่ขอบคันนาฝั่งนู้นนะ ก็จะไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับ รอดูนะครับตัวที่มันขึ้นกัดเมื่อกี้ ผมตีเหยื่อปลอมมันจะกัดไหมนะนะครับ เป็นสไตล์การตีปลาช่อนของผมนะเวลาผมตีผมก็จะชอบดูนะครับ ผมไม่ค่อยดูเหยื่อตัวเองนะนะครับ ในระหว่างที่ผมกรอเหยื่อกลับมาผมก็ดู ปลาที่มันชอบขึ้นกัดนะครับ ว่ามันขึ้นกัดตรงไหนนะครับแล้วผมก็จะจำไว้นะ ผมก็จะไปตีนะครับ สไตล์การตีเหยื่อปลอมของผมผมก็จะตีประมาณนี้นะ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า หมายมันกว้างนะครับผมไม่สามารถหาตัวเจอง่ายๆนะผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ผมก็จะดูไปเรื่อยๆนะว่ามันขึ้นกัดตรงไหนผมจะจำเอาไว้นะครับ เพราะว่าปลาช่อนนะครับเวลามันขึ้นกัดตรงไหนนะ มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็จะอยู่ดักรอกินเหยื่อของมันนะครับ ตามธรรมชาติของปลาช่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตีขอบตรงนี้ก่อนนะ ขอบขอบนี่นะครับแล้วก็ขอบนู่นนะนะครับเดี๋ยวค่อยไปตีตรงนี้นะ ไอตัวที่มันขึ้นกัดเมื่อกี้นะครับคันนาฝั่งนู้นนะปล่อยมันก่อนนะนะครับมาตีทางนี้ก่อนนะ ถ้ามันยังอยู่มันก็ได้ตัวนะครับ พูดเหมือนมันจะกัดเลยนะ <laughs> มั่นใจเหลือเกินนะครับ แต่ก็จากประสบการณ์นะครับ กัดแน่นอนนะครับ <laughs> ก็มีกัดกับไม่กัดมีแค่นั้นนะครับ <laughs> พูดแปลกๆนะตกปลามันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ <laughs> มันคงไม่มีอะไรนอกเหนือกว่านี้นะ แปลงนี้โคตรน่ามีตัวเลยนะ ต้องมีสักตัวหนึ่งอะ อย่างน้อยก็ต้องโดนสักตัวหนึ่งนะ นั่นเรียบร้อย นะครับ โดน <laughs> เต็มเต็มนะครับ บอกแล้วต้องมีตัวนะ หมายสวยขนาดนี้นะครับไม่เจอตัวก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเอา <laughs> พันต้นบัวแล้วนะเรียบร้อย อยู่ไหมล่ะ อยู่นะ ชะโดนะ ดูดิ <laughs> ชะโดป๊อกเอ้ย นะครับดูนะดูมันทำนั่นมันก็เหยียบไม่โดน ไปละ <laughs> นะครับปล่อยมันนะ ชะโดนะ ไซส์เท่าข้อมือนะครับ ก็ตกน้ำไปแล้วนะ <laughs> ช่างมันนะครับ ก็ได้ตัวขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นอยู่นะ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ นั่น นะกัดอยู่ในร่องเลยนะ มันจะกัดไหมล่ะ กัดเถอะ นะ มันขึ้นกัดขนาดนี้แล้วนะ กัดเหยื่อผมหน่อยเถอะ สองไม้แล้วนะ ไม่สนใจนะครับ แสดงมันเหนื่อยอยู่นะ มันเพิ่งมันเพิ่งขึ้นกัดโลกปลานะครับมันเพิ่งเหนื่อยนะ แล้วก็ติดมันติดอะไรตอนนี้ โอ้ ชีวิต เขย่าไม่หลุดด้วย ลองดีดดูนะ <laughs> อุตส่าห์เจอปลากัดแล้วนะครับ เหยื่อมันมาติดอีก <laughs> ชีวิต ชีวิตนักตกปลา เอาหลุดนะครับ <laughs> ก็ ใช้วิธีการดีดนะครับเพื่อนๆ อย่าไปดึงมา ก็เหมือนที่ผมดึงให้ดูเมื่อกี้นะครับ ดึงยังไงพี่แกก็ไม่หลุดนะ ดีดไปสองสามทีนะครับ หลุดเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะ วิธีการ ดีดเหยื่อนะครับ เวลาเหยื่อมันติดนะครับ อย่าไปดึงมันนะ เพราะว่าผมดึงเมื่อกี้นะครับ ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะ ลองดีดดูนะครับ ก็หลุดนะ หมายไม่แตกนะครับ ก็ได้ตีต่อไปนะครับ <laughs> ก็เป็นความรู้เหมือนเดิมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าผมรู้อะไรผมก็จะบอกนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากมายนะผมอะ ผมใช้ดวงอย่างเดียวนะ <laughs> ตกปลานะครับ ก็สายที่ผมใช้นะ เป็นสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการประหยัดงบนะนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นสายของ อ่า อะไรวะลืมชื่อ อาชิโน อาชิโนะนะประมาณนี้นะครับ ราคา แปดสิบบาทนะ โคตรถูกเลยนะครับ แปดสิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วแต่ร้านขายนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะนะครับ ก็หาซื้อมาใช้นะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> ผมซื้อมาใช้เองนะผมลองดูนะครับว่า สายราคาถูกๆนะนะครับ จะใช้ดีไหมนะครับ ก็ จริงๆแล้วผมใช้ไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่อยากแนะนำให้เพื่อนใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่มั่นใจว่า มันจะใช้ดีไหมนะครับ อันนี้ก็ เป็น คลิปที่ สี่แล้วมั้งนะครับ ที่ผมใช้สายตัวนี้นะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ ก็เป็นขุยไปนิดนึงนะครับ สำหรับผมผมว่าใช้งานได้ดีนะ ก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ไปซื้อใช้ดูนะ ที่สำคัญนะครับ <laughs> ถูกเกินนะครับ <laughs> สาย พี อี ราคาร้อยหนึ่งนะครับ ก็ถูกเลยนะครับ ตกปลาช่อนนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้สายราคาแพงนะครับ เพราะว่า ตกปลาช่อนใช้สายค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับ เพราะว่าสายมันเป็นขุยง่ายนะครับ สายราคาแพงขนาดไหนก็เป็นขุยหมดนะ ไม่เหลือนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ สมมุติว่า เราไปซื้อสายญี่ปุ่นราคาเก้าร้อยราคาพันหนึ่งนะ พวกนั้นอ่าเป็นสายทนน้ำเค็มนะ นะครับ อ่ามันเหมาะกับใช้น้ำเค็มนะครับ เพราะว่า มันใช้ได้นานนะครับ สายพวกนี้มันใช้ไม่ได้นะ สายถูกๆนะครับ ใช้แป๊บเดียวก็ ผุหมดแล้วนะ แต่ว่าเราเอามาตีปลาช่อนนะครับ <laughs> มันไม่มีน้ำเค็มนะครับ แถวบ้านเรานะ แต่บ้านนอกนะครับ ก็ใช้สายถูกๆนะราคาร้อยหนึ่งนะครับ ไม่เกินนี้นะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ สายค่อนข้างที่จะลื่น ลื่นในระดับหนึ่งนะครับ พอใช้อยู่นะครับ ก็ตีไกลพอสมควรนะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะเพื่อเปลี่ยนสายใหม่นะครับจากได้สายราคาถูกๆนะ ก็ซื้อใช้งานดูนะครับ นั่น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  <laughs> ช่อนน้อยนะครับ เอาใหม่ดิ มันจะกัดไหม กัดใบหลิวอืม อืม เอา มันกัดเหมือนปลาตัวเล็กนะครับ <laughs> มาอีกแล้วนะ นี่นะครับ นี่นะ ผมเข้าใจปลาตัวเล็กนะครับกัดตึ๊บเดียวนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ กัดเหมือนปลาตัวเล็กนะครับ <laughs> ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะนะครับ โคตรหมาเลยนะวันนี้นะนะครับ เก็บนะครับตัวนี้นะ วันนี้ก็ บ่ายสองแล้วนะ มาเราดูนะครับว่า จะได้เพิ่มมาอีกสักกี่ตัวนะครับ จะลองลงไปดูน้ำลึกอีกนิดนึงนะครับเผื่อเจอตัวนะครับไปไปกันเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับขอบหญ้าตรงนี้นะที่ ผมเห็นปลามันขึ้นกัดตั้งแต่แรกนะนะครับที่เล่าให้ฟังนะ <laughs> ก็เดินมาถึงแล้วนะ จะลองไปตีดูนะครับรอดูมันจะกัดไหมนะครับ กัดก็ได้ตัวนะ <laughs> ไม่กัดก็ช่างมันนะ เหมือนเดิมนะตามสไตล์ผมนะครับไม่ซีเรียสนะ นาน นาน อืม ช่อนนะครับ พูดไม่ผิดนะครับผมบอกแล้วนะ <laughs> ว่ายังไงมันก็กัดนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะ นะครับ มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับปลาช่อนนะ นี่นะครับ เอาตัวมาให้ดูนะ นี่นะ หา gripper ก่อนนะครับ นั่นตกน้ำอีกแล้ว <laughs> ตกน้ำไปอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้วันปล่อยปลานะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่างมันนะ จริงๆแล้วถ้าจับมันมาดีๆนะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ จริงๆแล้วมือจับก็ได้นะครับ ปลาตัวแค่นี้นะ แต่อยากเอา gripper จับเฉยๆนะ <laughs> ทำเป็นเท่นะนะครับ เท่เท่ปล่อยปลานะครับ ก็ช่างมันนะ ปล่อยไปสองตัวแล้วนะครับ หาตัวใหม่นะนะครับ <laughs> มันปล่อยปลานะ อยากเอา gripper จับเท่ๆนะ <laughs> เป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะครับ <laughs> ตกน้ำตุ่มเลยนะ โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ได้ตัวมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ อ่ะ ก็ห้าโมงแล้วนะครับ สมควรแก่เวลากลับบ้านนะนะครับ ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะ ถือว่าหมานอีกวันหนึ่งนะครับ ได้มาสี่แต้มนะ <laughs> แต่ว่าได้กลับบ้านไปเพียงสองตัวนะครับ อีกสองตัวก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะนะครับ ผมใจบุญนะวันนี้นะครับ มาปล่อยปลานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของนักตกปลานะครับ ที่ตกได้แล้วก็ชอบปล่อยนะ <laughs> ทำหลุดบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่างน้อยก็ได้คลิปสนุกๆนะมาฝากเพื่อนๆนะครับ ต้องขอลาเพื่อนๆนะครับ และก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้ายังไม่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มารอดูนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนนะนะครับ จะไปปล่อยปลาอีกไหมนะนะครับ ก็มารอชมดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม